สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดซุปเห็ดตะไคร้หรือว่าตำแจ่วเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยค่ะอันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ปิ้งไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นพริกขั่วพริกไอ้พริกพริกไงพริกเขียวจ้ะแล้วก็กระเทียมหอมแดงต้นหอมไว้แต่งหน้าผักก็สิมีหัวปีกับหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าตำแจ่วเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะไปค่ะมาค่ะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าใส่พริกกระเทียมหอมแดงที่เฮาคั่วไว้ค่ะใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ ตำพริกกระเทียมหอมแดงให้แหลกจ้า ฤดูกาลนี่ก็เห็ดกำลังออกพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็ได้ได้กินแกงเห็ดแน่แก้วเห็ดตะไคร้แน่เพราะว่าย่าเพิ่นไหนฝากมาให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเก็บไปเก็บแล้วเพิ่นก็ต้มลวกมาให้ค่ะพี่น้องจ๋าเฮาก็เอามา มาลวกน้ำร้อนอีกหรือว่าเอามาแกงเลยเลยค่ะเพิ่นก็ลวกไว้ดีแล้วล่ะค่ะ เป็นเห็ดตะไคร้เพิ่นก็ปิ้งไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาอุ่นใส่กระทะจักหน่อยแล้วเฮาก็มาปรุงอาหารได้เลยค่ะ นี่ค่ะนู่นก็จะตำพริกจนแหลกประมาณนี้นะคะพริกกระเทียมหอมแดงค่ะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้แม่น้องวุ้นนำไปซับแล้วเด้อค่ะซับออกมาก็สิเป็นแบบนี้เฮาก็เทลงเลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงเลยนะคะ ใส่รสดีนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมันสิเข้มด้วยพี่น้อง ตามด้วยผงชูรสค่ะ น้ำปลา น้ำปลาแม่น้องวุ้นบ่ใส่ดอกพี่น้องเพราะว่า แม่น้องวุ้นสิใส่ปลาแดก นี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ยั่วให้เข้ากันเลยจ้านี่ค่ะปรุงทุกอย่างเข้ากับยั่วให้เข้ากันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสิเอิ้นซุปก็ได้เนาะค่ะเนาะ สิเอิ้นไอ้ตำแจ่วก็ได้ค่ะ ก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะนี่ ก็สีสีบ่สวยปานใดเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นพริกเขียวเนาะ ถ้าเป็นพริกแดงมันสิเผ็ดแต่ว่าพริกเขียวนี่มันสิแซ่บค่ะเพราะว่ามัน มีความแซ่บความหวานของพริก ไปค่ะบัดนี้ เอาไอ้ ถาดผักเข้ามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะซุปเห็ดตะไคร้แก้วเห็ดตะไคร้ของเฮาจ้า มาค่ะผักกับบ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋าหน่อไม้ต้มกับหัวปีอ่อนค่ะ นี่ ที่เด็ดของเฮา แม่น้องวุ้นสับชิ้นใหญ่เลยเด้อค่ะเห็ดตะไคร้ สับปะโลกโปกเปกเลย นี่ ต้องเอาให้หมดพี่น้องเพื่อเพิ่นสิเก็บได้แต่ละดอกอีก นี่ค่ะ ก็สิได้ ซุปเห็ดตะไคร้ค่ะหรือว่าแก้วเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยับใส่กล่องนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้าแก้วเห็ดตะไคร้หรือว่าซุปเห็ดตะไคร้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะไปค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ